มือหาได้
นี่แหละเนาะ เปื่อนนะ
<laughs> กำลังยางคักเอา
มันเริ่มเปื่อน
โทรศัพท์ยัดใส่ขี้ตมเลย ได้จบเลย ลุยลุยลุย อืม สุดยอดเลยสุกเลยทุกคนเออเพกระเพนี่โอ้หมักซิดาทุกคนนี่ หมักฝรั่งนี่ เธอสุดท้ายได้กินหมกหมี่เนี่ยบ่มีเลยแล้วเนี่ย
หายากแล้วเว้ย
บ่มีเลย
อืม
หน่วยสุดท้าย สบายดีพี่น้อง การทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปอกปลายเบิดสุขุทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทิง Channel เราทุกคนเนาะ เอ้ยเว้าอิหยังว่าหนึ่งวะ <laughs> นี่ก็ บรรยากาศอ่าโอ้หนาวทุกคนเลยฝนตกมาของเสาร์นี่บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็หลายมื้อเติบไป สิไปเก็บบักจันเนาะเก็บสม ถ่ายบรรยากาศตามตามบ้านไปเลยเนาะไป นี่ก็มากับบ่าวกิ๊กเนาะบ่าวกิ๊ก Channel เขาไปติดตามเพิ่นแหน่
สบายดีทุกคนเนาะ
ไปย่างเลย ทุกคนที่เข้ามานี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนเด้อ กำลังใจที่ดีคือคือกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เนาะ บรรยากาศก็ เย็นๆร้อนๆ <laughs> เย็นร้อนครึ่งหนึ่ง โอ้รถหลายขนาดทุกคนมาแต่ลุม
ตกคู่มือเนาะฝนนี่
ยอดแล้วแหละตามบ้านเรา
โคตรดีบรรยากาศ
อยู่ อยู่บ้านเรานี่ เรือนนี่ประมาณอยู่ จักหลังวะ แถวหนึ่งนี่ประมาณอยู่
เศร้าล้างนี่แหละ
สี่สิบ
เศร้าล้าง
แถวหนึ่งโอ้กลัวแล้วสาวหลังเลย
เศร้าล้าง
เบิ่งดีๆแม่ โอ้เฮือนสาวหลังเนาะ
เศร้าล้าง
สามหลัง
ตำส้มกิน
มักแก่นมักขี้กาทุกคนเนาะหมากอิหยังเนาะคนไทยคนไทยเขาคอมเมนต์ว่าหมากอิหยังเนาะ ลืมนะ
มาขี้นูนบ่
<laughs>
เอาแถวหวยเนี่ย
โอ้ ไทยเทียบลิ้น ไป ไปเจอกันอยู่เทิงเลยเนาะทุกคนเนาะตามมาสิยางหอดเอ้า เดี๋ยวสิพาทุกคนไปย่างหลินก่อนเนาะตามบ้านเราก่อนคราวหนึ่ง มือหาได้
เออเนาะ เปื้อนนะ
<laughs> กำลังย่างคักเอา
เริ่มเปื้อน
โทรศัพท์ยัดใส่ขี้ตม <laughs> เลยจบเลย ลุยลุยลุย สายลุย
ซ้ายลุยเส้นทาง
มันกระจาแล้วทุกคนเนาะ
จ่าผม
<laughs> จะทมนิยมไทย <laughs>
ย่างงาน ย่างงาน
โอ้ รถคนวัตถุไวไฟนะทุกคนเนาะ ว่าโอ้พ้นขึ้นหน่อยแล้ววะ ฝนตกห่ำอะไรนะ
ไม่ออกที่นี่นะ
ไปเนาะทุกคนฝนสิตกห่ำเนาะเพียงนี้แล้วซะ จั่ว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  อ้า กกบักไข่ทุกคนนี่ ตะกี้นี่ ตะกี้นี่บัดนี้เนาะเฮือนอ่าเฮือนของบ่าวเขาเนาะอยู่นี่นะ เอาเสาอันเฮ็ด เฮือนแต่เก่าโอ้ไผขึ้นมาอยู่อยู่เทิงนี่ พุ่นบักไข่
บนล่างบาท โอ้หมักไข่ ไข่ เริ่มซุกเนาะทุกคนเนาะหมักไข่
โอ้ก็
นี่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 
ดอกไม้
นี่ได้หมักซุกนี่
สุกสกินบ่ได้ <laughs> พี่หลายพี่พี่มี เด้หน่อยสุกนี่ สุกอีหลีนี่ฮะฮะ สุกแท้โสดฮะบ่ได้ขึ้นไปสั่นเด้อ
แม่นบ่ เออ
อ่าจับกล่องแน่เบอร์สองเลยก็ได้ จับเรียงกันบ่เบอร์สองอ่ะ เก็บไข่จ้อย เอ้ยพื้นขาด โอ้มื่นขาดทุกคนเอ้ย ตกสิขี้แตกค่าซ่า
นี่บ่าวทิงขึ้นเก็บหมักไข่เนาะ
ว้า
บ่าวทิงขึ้นเก็บหมักไข่ ระวังงูเขียวเด้อ
เลี้ยวเบิ่ง <laughs> บ่เด้อ
ว้าย
ฮะ
เอาตกแล้ว
ยังตก
บ่แม่นบ่แม่นหน่วยเน่ามันซื่อๆตัวนี้
ใช้งานตัวไหนวะ
ใส่
นี่เนาะ
เออหันละ เอาตกแล้วตกแล้วตกแล้วสองหมาก
เด้
คุณน่ะ
โอ้
อู้ตกละ
เก็บจ้อย เบิดแล้วหน่อยสุก
หมดแล้วบ่าวทิงเอ้ย
โอ้หมื่นขาดเก็บไว้บุ่มไว้คักกันเลย แล้วทำการลงเนาะ มื่นขนาดโอ้ลงยากขนาด
<laughs> เด้อระวังตกเด้อบ่าวทิงเด้อระวังตกเด้อ
ขึ้นมาเพื่อยังวะ ขึ้นมาเพื่อยังวะ
ขึ้นมาเพื่อเก็บหมากไข่เนาะ อุ้ย
เพื่อนซื้อ
เกือบตกถึกหัวเนาะหมากไข่เนี่ย
เพื่อนซื้อทุกคนพี่
เห็นนะบ่อยากขึ้นฮะ
เอาเพื่อของกินเด้
เออ
นี่เราสุกมา สุกกันว่ายังไง
เออสุกแล้ว
โอ้จนเน่า
ไป
โอ้เออเอามาเก็บนี่ก็ เน่าจอย เพื่อนซื้อเนี่ยมาได้เยอะ เก็บหน่อยนะ เน่าอยู่จ้าโอ้กำลังสิสุก กำลังอ่อน กำลังสุกก็อะไรนะเนี่ย เก็บไว้เป็นความทรงจำวะ
<laughs> เอาเก็บบ่มมันไว้ติ
ฮะ เออ
เก็บบ่มมันไว้ตัวนี้ เก็บเพื่อความทรงจำบ่
บ้านยาวพูด หาลาพูดหลานนะ มาแล้วมันก็สุกเอง
มาเนาะกาแฟ กาแฟบ่จอยเนาะมาขนาด โอ้ย มาคาลี
อืม สุดยอดเลยสุกเลยทุกคนเออเพกระเพนี่
เปิดงานไปเก็บหมากขี้กาเนาะ
เก็บอื้อเนาะคนเนาะทำไปเก็บอื้อ ไป
ปลูกคุ้มแล้วก็โอเค
โอ้มาขนาดทุกคนเลย คิงทุกคนที ต้นคิงแล้วก็ปลูกใส่เพื่ออาจจะไปขาย นี่หุงกกนี่น้อย <laughs> ลำ มาเก็บสเต็ม
หายเติบเนาะ
กบขี้กาตายเบิดเลยทุกคน
ใช่
อันนี้ ตายเบิดนะมุ้ยหดใบ
สางเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็เป็น
น้ำสางเก่า
สางเก่าแก่เนาะ
สางเก่าแต่ดนๆ
ตั้งแต่เบากิ๊ก อายุประมาณ
เครื่อง
สิบปีแล้วเนาะ
เครื่องขวบ <laughs> โอ้หมักฝรั่งทุกคนนี่ กบฝรั่งเนาะ ฝรั่งปลา
ฝรั่งดง
<laughs>
ใช่ว่าคนกีกาวะ
เอ้ากายมาได้มึงมันบ่มีมันตายนะ
หาเก็บหมกจัน
โอ้หมกหมี่นี่หมกหมี่สุกเลยจิก
ไป
โอ้จะกินหมกหมี่ได้นี่ นี่โอ้ หมกขนุนนี่ โอ้หาแนวมาต่อยไปยังวะ กินหมกหมี่ก็ได้นะนี่หลายแนวเขากิน
มันหวาน มันสิหวานบ่ว่านั่น
หวานหวานกุหมากส่วนกุกตัวนี้ ไปไปได้จะเอามันแนวมันยอแย่มัน
หาเก็บหมกจันก่อนเนาะ
กกส้มโอหยังก็มีครบทุกคนเอ้ยบ่มีอย่างเดียวคือกกหมากหมากรักเธอแล้วเก็บแต่ต้มงามใหญ่หมากแก่นเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะมื้อนี้เป็นวันวันคานเฮาเกิดมาหมากค่าแม่นบ่กีกแม่นบ่ <laughs> บ่แม่นมั่วบ่
เป็นหมากจัน
น่าจะเก็บเอาเพื่อไปกินสม
เป็นวันจันทร์บ่
เอาไปดองเอานี่โอ้คักทุกคนเลย
ใส่ดึก
เอาดองดองไว้กินยามมันบ่มีอะนะกินกับแจ่วแจ่วเกลือแจ่วแจ่วหวานนะ
แก้วปลาแดก
อืมสุดยอดสุดยอดเลี้ยวเบิ่งซื่อน้ำลายยังแตกเลย
มันคือสิคมเลยเว้ย
บ่
ฮะ
ผมคือไปสั่นเอาหน่วยใหญ่จังวะ
แต่บัดนี้เบาทิ้งก็สิทำการแย่บักหมี่เนาะทุกคนเนาะ นี่ เฮ้อสุกแล้วบ่ฮะ
ขึ้นเนาะ ขึ้นแล้วซะ
หมื่นติ นี่
มันจะต่ำ
เบาทิ้งก็สิขึ้นกบักหมี่เนาะ เพื่อขึ้นเก็บบักหมี่นาง
ตัวมันเก็บบ่ได้ทุกคนไอ้ไม้มันบ่ถึง
เอาเอา
ตกนี่ขี้แตกเลยทุกคนเนี่ย
ระวังให้เด้อขึ้นนั่น
ปีเนาะ
แห่งย่ำพ้นตรงเสียงมันหมื่นไหน
โอ้กินซิดาของมึงได้ I love you
ฉันรักเธอ
<laughs> ฉันรักเธอ
ขึ้นสูงแท้เบาทิ้ง
มาเถอะเนาะ สำนีก็คือว่าสูงเลยคนนี่
เอากระสูงเติบแล้วสมา สุกสองหมากเนาะว่าเนาะ
นี่
เอาตุ่ม โอ้ย
นี่
เออเก็บเลยโลด ตุ่มนี่
บ่ ไม่หน่วยนะฮะ
อุ้ใหญ่เนาะหน่วยมัน โอ้ย
เอาออกใหม่นะกิ๊ก
เอิงสิเอาออกใหม่ให้เบาทิ้งลงก่อนเนาะ เดี๋ยวเสียบก้นเบาทิ้ง
ขี่แต่ค่าสร้างอะไรทุกคน
เบาทิ้งก็สิลงแล้วบัดนี้
มักขนุนเนาะทุกคนเนาะ อยู่แถวเอินเบิดแหละยังเดินตะโกกเดียว
สิถือเมื่อใดบ่เว้ย บ่มีบ่มี
เยอะ
นี่
ทุกทุกทุกคน กินมีนะ เยี่ยม
เยี่ยม
โอเค
เอิงเบิ่งมากตอนนั้น
ตัวนี้กำลังสุกเลยโอ้พี่ สุกสุกสุกสอง
พี่พี่ มีหมากหนึ่งนี่
โอ้ เอาตัวหมกนี่บ่มาเออเอาตัวนี้เกลือก่อนเนาะ
อืม
เราจะยังมาออกไปอีกปะ
ยึบ ปึ๊บ นี่ก็ได้มักมีสองหน่วยแล้วก็เบาทิ้งเนาะ ใส่ได้คู่เลยเบาทิ้ง
คือได้ว่าสาม ไปทุกคน ไป
นี่ก็กราบแล้วเนาะวันนี้เนาะ ได้มักมีสองหน่วยก็มาแก่นเนาะ
ไป ไปต่อ ไปข้างหน้าต่อ
เดินหน้า
มาพี่จ้อย มาพี่
ปาดปาดจ้อยซุกแล้วเนี่ย สองหน่วย
โอ้ ตัวนี้ปาดเพื่อนนะ
เออ
โอ้หลังผมก็ เอามีจอย เพื่อนเปิดทุกคนเออ นักเบิ่งพี่ตุ่มตุ่ม มันมันแทะน้ำมัน โอเค หนักนะ สุกยุ่มกระดาน
โอ้ขากเซยด้วยเนี่ย
กระดานทุกคน <laughs> กระดาน
เหลือง เหลืองเออเหอะ ไปเก็บมาแก่นเลยพอมักมีทุกคนเนาะสองหน่วยเนาะ อยู่ทางโกก
หมดความทรงจำ
เลยเก็บลงมา จะเอาทิ้ง
มันสิวานครับตัวนี้คักอ่อน
หวานอยู่ดอกฮะ เหลืองบัวไหม
ปาดมีเองคนเนาะ เพื่อนไม่เท่า
เอาใบกล้วยก่อนเนาะ เสร็จย่างมันออก
เพื่อจะกินสบายนะทุกคนเนาะ แม่เฒ่าสีเราบ่มักบักมีเพราะว่ามีจากมันติดมือ มืออีหลี นะลองเบิ่งฮะ เอามันก่อน
แปดชั่วโมงแล้วเว้ย
แต่ที่
เออ
เธอสุดท้ายได้กินบักหมี่เนี่ยบ่มีเลยแล้วบัดนี้
หายากแล้วเว้ย
บ่มีเลย
อืม
หน่วยสุดท้าย
ตัวน้อย ยังชี้โต้ยังเตียงใหม่ แล้วยังตาม ผมมีชี้โต้แม่ผมมี
ที่เสียเวียน
ตอนที่ได้ยังไง
บ่
เห็นยังสามโต้
เพราะปลาหมึก
จากกิ๊ก
ไปวันเข้าเดียวได้พอ
บ่เห็นดอกกังเว้น
มันยังข้าไปกินเด้
กินแถวไห้แถวไห้ ไปต้องสามสี่
ให้เขาเลี้ยงก็ดีก็สบาย ให้เขาเลี้ยง
เรื่องไหน
เขาเลี้ยงให้
จะให้เลี้ยงให้
เพราะขนาดแล้วจะบ่ได้เกลือเขา
แล้วเขาท้องมันติ
อืม เอาบุญแล้ว
เออ แนวเฮากับลินบุญเนาะ
นอกนั่น
เออลินบุญอยู่บ้าน
เนี่ยเขาก็ลักไก่ของเรา
บุญไทย
ฮะ
ไทยมีบุญ
อยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่นะ
โอ้กินเหล้าได้
เออ
กินเหล้าไปตักบาตร
อืม
เขาอยู่สวนเขากินไก่
ลูกเขาเอา
เจ้าอยู่บ้านก็กินแต่เหล้า
เขากินไก่เนาะ
เออเขา
เขากินแสบกล้วย
แซ่บเด้เขา ไก่ด้วยเนาะ เดี๋ยวเรากินสิกินให้เบิ่งเนาะคำใหญ่
ที่นาก็มหนึ่งกัน ไปเลย
<laughs> เล่นดอกยา
เนาะเบิ่ง
ที่ฉันนะ
เออ
เขากินเนี่ยนะเนาะ
โอ้ ว้าว
อืม
ขมเหรอ
เข้ม
<laughs> ใส่แจ่วขิงคักแล้วกินกินสบายแน่
เจียวเจียวมะขามมันจะอยากมะขาม
อืม มะขามคักแจ่ว
แค่แท้ๆรสชาติ
โอ้แข็งคนนะแข็ง
ค่อยละมาคามคำหนึ่งสองคำนั่นแหละ เจ็บแขว
โอ้อ๋อทำกินเบียร์แล้วคือกินน้ำ <laughs>
เผ็ด
แก่นะเนาะ
อ้าว
กินส้มแซ่บขนาดนี้บ่เมียก็ได้นะกินเนาะ
อืมแม่น
<laughs>
นี่คำสุดท้ายเนาะ หลายๆโหลดใส่โอ้เบิ่งเด้
เอาใส่
โอ้คือสิเผ็ดเว้ย
อืมใส่กะ
นี่เนาะ คำสุดท้าย ใหญ่หล่นโอ้ย
โอ้
แซ่บ
ได้
เยี่ยมยอด
พอแล้วมันอิ่ม <laughs> เสียบใจมันนะ
กินส้มเทียบหอยเนาะทุกคนเนาะ ข้อยกินส้มบ่เอาปลายเนาะ อีฉันเจ็บจุก นี่เนาะ บ้านวัดหลวง เขาทุกหลังเรือนต้องเป็นแบบนี้เนาะเขาต้องติดอันนี้ใส่ ย่างเมือเนาะทุกคนเนาะ ข้อยสิไปถ่ายเบื้องพู้นให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่า ฝนมันสิตกเนาะเราไปถ่ายซะ อืมมักจัน โอ้หวานเว้ย
ผมมา
เออมือขาด นั่งกลางก็ได้เว้ย <laughs> ทางเปลือกหาเขา มือขาดเว้ย ว้าว เฮ้ยทางกระยาง ปวดมือด้วย น้องกระยางเมื่อนะทุกคนเนาะ ทางกับเปื้อนแห้งทุกคนเออ จะได้ความรู้สึก กินส้มแซ่บบ่
แซ่บเนาะเผ็ด
<laughs>
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะ
ออกฮ้อน ออกฮ้อนพอคันกินแจ่วขิงแล้วสิแซ่บดอก บรรยากาศบ้านครับทุกคนทางก็คือเก่าเนาะสวยงามมากเหลือมากๆพูน
บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะ
เหลือมากๆพูนเหลือมาแตะไกลพูน <laughs> ไม่ไม่ทางไปอืม
บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะทางบ้านเฮาเนี่ย
เปลี่ยน
สิบปียี่สิบปีมันก็ยังคือเก่าเนาะ
เปลี่ยนแปลงแต่ความรู้สึก
ความรู้สึกก็ยังคือเก่า สม
ลองย่างเบิ่งนั้นเบิ่งหาเบิ่งความเลิกมานี่เนาะปกติมันเหลี่ยมสิลงหลุมติเออโอ้โหนี่จังซี่ทุกคนพูเพียงแค่ <laughs> เพียงเพียงเพียงเอว
เออคือตัวก็แล้วอย่างนี้
เพียงเอวเพียงเอวได้พี่เลิกเลิกกูตุ้ยตุ้ยตุ้ยหน่อยตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ห้องทุกทีแท้เป็ดเนี่ย
ห่าน
เออฮะนะคือยากเว้ย
<laughs> อ่ะอันนี้เขาก็มาเขาเทือนเทียบหัวแล้วทุกคนเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะกินสมถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งนิดนึงแล้วก็คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้นะทุกคนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
สบายดี
ปิดดิ
สบายดี